สวัสดีครับผมนันทพงศ์วันทองนะครับวันนี้เราอยู่ในเขตจังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทลักนะครับเรามาเยี่ยมนะครับสวนไร่ทับทิมทองนะครับ,รบเดี๋ยวมาเจอเจ,อจ้าของสวนเลยครับแล้วก็วันนี้เราจะพูดคุยในส่วนของเกษตรอินทรีย์แล้วก็นว,วัตกรรมโฟทีกับไบโอโฟทีของเรานะครับสวัสดีครับแนะนําตัวเองนิดนึงครับผมสวัสดีค่ะฉันทับทิมสีคูนค่ะเป็นเจ้าของไร่ทับทิมทองค่ะอ่านะครับไร่ทับทิม สวนทุเรียนแห่งนี้กี่ไร่ครับผมที่ได้ผลผลิตแล้วก็คือ22ต้น22ต้นนะแล้วต้นทุเรียนที่เห็นอยู่ด้านหลังเราอายุเท่าไหร่ครับอายุ22ปีแล้วค่ะอายุยุ22ปีครับด้านหลังเห็นของเราเนี่ยที่เห็นสวยๆออกดอกเยอะแยะมากมายเป็นเพราะว่าเป็นผลลัพธ์จากการใช้ผลิตภัณฑ์ของเราด้วยเนาะค<ะ>่ะนะครับพูดถึงปัญหาก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาใช้นวัตรกรรม 4T กับไบโอ t ของเราเนี่ยนะปัญหาก่อนหน้านี้มีอะไรบ้างครับ ต้นเขาโทมต้นเขาจะตายแล้วลักษณะโทมจะตายเป็นไงเล่าให้เราฟังนิดนึงก็คือใบเขาจะเหลืองแล้วก็เขาจะสลัดใบทิ้งเ็าคือแต่ก่อนที่เรายังไม่ได้ใช้ตัวโฟทีช่วงที่เราจะได้ผลผลิตก็คือเขาสลัดทิ้งอ๋อแทนที่เราจะได้ผลผลิตใช่ก็ทราบข่าวมาว่าใช้เป็นปีแล้วเป็นปีแล้วค่ะหนึ่งปีกว่าที่ผ่านมานับ ผลลัพธ์จากการใช้โฟทีผลผลิตเป็นยังไงบ้างประทับใจมากแต่ก่อนจากที่ช่วงที่เราจะได้ผลผลิตก็คือเราไม่ไม่ได้ถึงตันค่ะย่ิบสองต้นเนี่ยนะได้ไม่เคยถึงตันไม่ถึงตันแต่พอเรามาใช้ตัวโฟทีก็คือ เราสปีดขึ้นมา4ตันเลยค่ะโอ้โห4เท่าตัวเลยนะใช่ใช่ต้องขอบคุณขอบคุณโฟทีขอบคุณบริษัท a อ s ฟเอด้วยค่ะทำให้เราได้ผลลัพธ์ถึง4 5เท่าเลยนะจากการใช้โฟทีเราประหยัดไหมฮะประหยัดประหยัดประหยัดมาก2ต้นนี้เราเราเราใช้เองเลยใช่ไหมใช้เองค่ะใช้เองคือไม่ต้องจ้างใครใช่ไหมค่ะ เดี๋ยวเรามาบอกที่นึน่งสำหรับพี่ทัพพิมพใช้ยังไงลาดโคนหรือฉีดพ่นอะไรยังไงคบฉีดพ่นค่ะก็ใช้วิธีการฉีดพ่นเลยค<ะ>่ะอ๋อยังยังไม่ได้มามาเพิ่มเติมในส่วนของการปรับปรุงดินฉีดพ่นลงดินยังยังยังค่ะอ่าโอเคเราก็สามารถใช้ได้ทั้งฉีดพ่นทางใบนะครับท่านผู้ชมแล้วก็สามารถเอามาผสมน้าลาดโคลเปรียบสเสมือนการให้ปุ๋ยบํารุงดินไปเลยนะครับแล้วก็ปรับสภาพดนให้เราด้วยดีไหมดีค่ะโอเคซึ่งที่นี่จะดังในเรื่องของทุเรียนปูกขาไฟ จุดเด่นของความอร่อยมีอะไรบ้างฮะบอกดิดเนงเนื้อมันหวาน,วาน,วานขนาดขนาดแบบว่าอะไรที่ที่ทมันมันล่วงอยู่ข้างบนที่มันยังแต่ก่อนปกติที่ท,ที่มันจะสุกตรงตรง,ตรงปิงพัวมันหลุดออกมาก็คือล่วงใช่ไหมแต่ตรงนี้ของเราอ่ะก็คือมันมันหลุดลงมาแต่ไม่มีไม่มีไม่มีอะไรไม่มีผมไม่ไม่เป็นปลาละนะก็ยังกินได้ยังกินได้เนื้อแน่นอยู่เนื้อเน่นสุดยอดมากเลย รุ่นต่อไปนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างเอาเดี๋ยวถามนิดนึงออสี่ห้าเท่าเนี่ยเ,เราเราได้กี่รุ่นทุเรียนปีที่ผ่านสี่รุ่นสี่รุ่นเลยโอ้โหสุดยอดมากเลยครับท่านผ<อ>ู้ชมอ,อันนี้เป็นคาบอกเล่าของกเกษตรกรตัวจริงนะครับพี่ทัพทิมไร่ทัพทิมทองอําเภอกันทะลักจังหวัดศรีสะเกดสนใจติดต่อในเรื่องของทุเรียนปลอดสารพิษได้เลยที่นี่นะครับทุเรียนภูเขาไฟนะรสชาติอร่อยแน่นอนนะครับการันตีโดยเกษตรกร ปลอดสารพิษด้วยครับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็เราก็จะแนะนําการใช้ที่ทาของเราแบบถูกวิธีประหยัดลดต้นทุนปลอดภัยวันนี้ขอขบคุณพี่ทัพทิมมากสําหรับไล่ทักทิมทองในวันนี้ครับสวัสดีครับ